การสนับสนุนรัฐปาเลสไตน์จากทั่วโลก สัญญาณแห่งความต้องการเสรีภาพ ในขณะนี้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่าง Israel และปาเลสไตน์ที่ยืดเยื้อมานานเกือบ2 ปีกำลังเข้าสู่ช่วงที่สำคัญและน่าจับตามองอย่างยิ่ง เมื่อประชาคมโลกได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนในการสนับสนุนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ในเวทีประชุมสหประชาชาติที่จัดขึ้นที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา การเคลื่อนไหวนี้ได้สร้างความตื่นตระหนกและปฏิกิริยาที่รุนแรงจากทั้งสหรัฐอเมริกาและ Israel ขณะที่ Israel ยังคงดำเนินการทางทหารในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมามีรายงานว่า 4 ประเทศ ในกลุ่มตะวันตกได้แก่สหราชอาณาจักร แคนาดา Australia และโปรตุเกส ได้ประกาศรับรองสถานะความเป็นรัฐของปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ การเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นผลจากความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นต่อการดำเนินสงครามในฉนวนกาซาของ Israel และเป็นความพยายามที่จะฟื้นฟูแนวทางการแก้ปัญหาแบบสองรัฐ Two-State Solution ซึ่งเป็นแนวทางที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติมาอย่างยาวนาน นายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์แห่งสหราชอาณาจักรได้กล่าวว่าการรับรองนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อรื้อฟื้นความหวังแห่งสันติภาพ ในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีแคนาดามาร์ค คาร์นีได้แสดงความเห็นว่าการตัดสินใจนี้จะเป็นพลังให้ผู้ที่ต้องการยุติการกระทำของกลุ่มฮามาส รัฐมนตรีต่างประเทศโปรตุเกสเปาลูรังเจลยังได้เน้นย้ำว่าการรับรองนี้คือแนวทางพื้นฐานของนโยบายต่างประเทศ และเรียกร้องให้มีการหยุดยิงอย่างเร่งด่วน หลังจากนั้นผู้นำจากหลายประเทศที่เข้าร่วมประชุมสหประชาชาติได้แสดงจุดยืนในการสนับสนุนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์โดยการประกาศนี้เกิดขึ้นในการประชุมที่ประธานาธิบดีเอ็นเอลูมามาครงแห่งฝรั่งเศส เป็นเจ้าภาพร่วมกับซาอุดีอาระเบียที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติในนครนิวยอร์ก ผู้นำจากตุรกีแคนาดารวมถึงนายอันโตนิโอกูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ และหลายประเทศในยุโรป เช่นลักเซมเบิร์ก มอลตา เบลเยียม และโมนาโกต่างก็ได้ร่วมแสดงจุดยืน สนับสนุนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ นี่คือความพยายามร่วมกันของนานาชาติ ในการกดดันให้ Israel ยุติการใช้กำลังทางทหารในฉนวนกาซาและกลับสู่โต๊ะเจรจา ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาและ Israel ได้บอยคอตการประชุมนี้ และการแสดงจุดยืนของนานาชาติ ในครั้งนี้ได้รับการตอบโต้อย่างรุนแรงจาก Israel นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้ประณามการเคลื่อนไหวนี้ว่าเป็นการให้รางวัลกับการก่อการร้าย และย้ำว่ารัฐปาเลสไตน์จะไม่มีวันถูกก่อตั้งขึ้นทางตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน นอกจากนี้นายอิตามาเบนกวิรัฐมนตรีความมั่นคงของ Israel ยังเสนอให้ประกาศอธิปไตยเหนือเขตเวสต์แบงก์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Israel ที่จะไม่ยอมรับการแก้ไขปัญหาแบบสองรัฐ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของ Israel ไม่ได้แสดงความเห็นต่อท่าทีของชาติพันธมิตรที่รับรองรัฐปาเลสไตน์แต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เคยแสดงท่าทีที่ชัดเจนมาก่อนหน้านี้ว่าคัดค้านเรื่องนี้ สหรัฐยังคงมีอำนาจในการใช้สิทธิยับยั้งวีโทเพื่อสกัดกั้นการรับรองดังกล่าว ซึ่งการใช้สิทธินี้เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ปาเลสไตน์ไม่สามารถเป็นสมาชิกเต็มตัวของสหประชาชาติได้จนถึงทุกวันนี้ การรับรองนี้จึงกลายเป็นเพียงสัญลักษณ์ทางการเมืองไป ในทางกลับกันทั้งกลุ่มฮามาสและประธานาธิบดีปาเลสไตน์ต่างแสดงความยินดีต่อการตัดสินใจของสี่ชาติที่ให้การรับรอง ฮามาสเรียกร้องให้มีมาตรการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อยุติสงครามและการผนวกเวสต์แบงก์ ขณะที่ประธานาธิบดีมามูดอับบาสมองว่าการรับรองนี้จะช่วยปูทางให้รัฐปาเลสไตน์อยู่เคียงข้าง Israel อย่างมั่นคงสันติและเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหวังที่จะเห็นความสงบสุขเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ การที่นานาชาติหันมาให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการสะท้อน ให้เห็นถึงความต้องการของประชาคมโลกที่จะเห็นสันติภาพและการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนในตะวันออกกลาง อย่างไรก็ตามท่าทีที่แข็งกร้าวของ Israel และสหรัฐ ที่ไม่ยอมรับการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการบรรลุเป้าหมายนี้ ซึ่งทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคยังคงตึงเครียด และต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปในอนาคต เครดิตภาพ รอยเตอร์ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการสนับสนุนรัฐปาเลสไตน์จากนานาชาติ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการรับรองนี้จะนำไปสู่สันติภาพในภูมิภาค แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง